สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ หัวชาร์จและ power bank นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก ZMI กันครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ ZMI รุ่น APB03 นั่นเองนี่สำหรับตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นอัปเกรดนะมาจากรุ่นเดิมนะครับก็คือตัว APB01 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับในเรื่องของการรองรับเทคโนโลยีการชาร์จต่างๆ ได้มากขึ้นนะฮะรวมถึงขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรให้บ้าง แล้วก็การใช้งานเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับสินค้า ZMI นะครับที่เป็น power bank เนี่ยเราจะรับประกันนะครับถึง 1 ปีเต็มด้วยกันนะครับจะสังเกตว่าจะมีสติ๊กเกอร์ warranty ตัวนี้ไว้อยู่ด้วยนะเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วอย่าลืมเก็บกล่องตัวนี้เอาไว้เวลาทำเคลมด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับเจ้าตัว APB03 ตัวนี้นะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีสายชาร์จนะครับแถมมาให้เราด้วยนะครับเป็น Type C to Type C นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าตาของตัวเครื่องนะครับผมเนี่ยก็จะบอกว่ามี 2 ช่องนะคือช่อง Type A กับ Type C นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,700 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับไฟสูงสุดอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวสเปคเบื้องต้นด้านหลังนะครับ ก็จะมีชื่อโมเดลนะครับ APB03 นะครับ มีพอร์ตชาร์จ 2 ช่องนะครับ คือ Type C กับ Type A นะครับผม แล้วก็ตัว Type C เนี่ยสามารถรองรับนะครับ เวลาที่เราเสียบช่องเดียวเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ max นะครับ เป็นเทคโนโลยีแบบ PD นะครับ ส่วน Type A เนี่ยสามารถรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ 27 วัตต์ max นะครับเป็นเทคโนโลยีชาร์จสูงสุดอยู่ที่ Quick Charge 4.0 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราชาร์จแบบ power bank นะครับ อันเมื่อกี้คือแบบเสียบไฟนะ เป็นหัวชาร์จไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชาร์จแบบ power bank นะครับ ทั้ง 2 ช่องนะครับ จะอยู่ที่ 18 วัตต์ max นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว APB03 ตัวนี้นั่นเองนะครับ เรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรให้เราบ้างนะครับปึ๊บ นี่เลย เปิดมานะครับ ก็จะเจอนี่ครับ ตัว power bank ของเรานะครับ สายชาร์จครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผม นี่ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันสำหรับตัวคู่มือนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับ นี่ฮะ ภาษาอังกฤษก็จะมีบอกนะครับ เรื่องของส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะ นี่ฮะ มีไฟแสดงสถานะนะครับ LED ทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ มี 2 ช่องนะ มีปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เวลาที่เราไม่ใช้งานเราสามารถพับนะครับ ตัวขาเสียบได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับว่าเปอร์เซ็นต์แบตเป็นยังไงนะ 25% อยู่ที่ขีดแรก 50% อยู่ที่ขีด 2 75% อยู่ที่ขีด 3 แล้วก็ 100% อยู่ที่ขีดที่ 4 นั่นเองนะครับ นะก็จะมีสเปคการใช้งานเบื้องต้นบอกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของสายบ้างนะครับ ตัวสายอย่างที่เราบอกไปนะครับ ก็จะเป็นสาย Type C to Type C แบบนี้นะครับ นี่สีดำนะครับ แถมมาให้อยู่ในกล่องเลยนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะสำหรับใครที่จะเอาไปชาร์จนะครับ กับมือถือที่เป็น Type C หรือว่า iPad ต่างๆพวกนี้ก็สบายเลยครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย ถัดมานะครับมาดูที่พระเอกของเราครับนี่เจ้า APB03 ของเรานั่นเองนะครับมาดูหน้าตาของมันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัว power bank นะครับวัสดุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับผม แล้วก็จะมีปุ่มเช็คสถานะนะครับอยู่ที่ด้านนี้นะครับเป็นปุ่มกดนะครับ โอเคอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี่ฮะลักษณะเดียวกันนะดำเงาๆนะครับ 6,700 มิลลิแอมป์นะครับด้านล่างก็จะเป็นสเปคนะครับของตัว power bank ตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะเราสามารถที่จะเก็บหัวชาร์จนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นปลั๊กแบบ2ขาแบนนะครับก็สามารถเสียบเข้ากับตัวปลั๊กไฟในประเทศไทยได้อย่างสบายๆเลยนะครับอันนี้เวลาไม่ใช้เราก็พับเก็บไปแบบนี้นะครับปึ๊บ แนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับเวลาที่ใครจะเอาตัวปลั๊กขึ้นหรือว่าเอาลงนะครับให้เราใช้งานแบบนี้ครับพยายามดันให้มันพร้อมกัน2อันแบบนี้นะครับเนี่ยใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียวหรือว่านิ้วโป้งเวลาเก็บเนี่ยฮะดันไปพร้อมกันอย่าพยายามงัดแค่ข้างเดียวนะพยายามงัดด้วยกันแบบนี้ครับ2ฝั่งฟึบเวลาลงก็เหมือนกันฟึบแบบนี้นะครับก็จะช่วยยืดอายุขาตัวนี้ได้นะครับโอเคครับถัดมาเราก็มาดูด้านบนกันบ้างนะครับนี่ อันนี้นะครับด้านบนก็จะมีนี่ครับช่อง2ช่องที่เราบอกนะเป็นช่องเสียบสาย Type A นะครับกับช่องเสียบ Type C นะครับสำหรับช่องเสียบสาย Type A ตัวนี้นะครับรองรับเทคโนโลยี Quick Charge 4.0 เลยนะสามารถที่จะปล่อยไฟได้สูงสุดอยู่ที่27 วัตต์นะครับส่วนสำหรับ Type C ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี PD นะครับปล่อยไฟสูงสุดอยู่ที่45 วัตต์นะครับผมด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับเวลาที่เราชาร์จไฟก็จะขึ้นนะแล้วก็เวลาที่เนี่ยฮะเราสามารถเช็คได้ว่าแบตเตอรี่เหลือกี่ขีดแล้วนะครับ ก็มีไฟขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับเวลาที่เรากดปุ่มเช็คสถานะสำหรับข้อดีของเจ้าตัว APB03 ที่ผมว่าผมชอบมากๆเลยนะก็คือเรื่องของการพกพาที่สะดวกแล้วก็เอาไปใช้งานได้สะดวกนะครับหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเวลาที่เราไปเที่ยวใช่ไหมฮะเราต้องพกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น power bank หัวชาร์จไฟบ้านสายชาร์จใช่ไหมครับซึ่งลองคิดดูนะครับว่า ถ้าสมมุติเรามีแท็บเล็ต iPad 1 เครื่องนะครับมือถือ2เครื่องเราอาจจะต้องพกหัวเนี่ยอย่างน้อย2หัวหรือ3หัวบวก power bank อีก1อันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้ครับไปอันเดียวนะครับเราพก power bank แค่อันเดียวนะครับหัวชาร์จก็พกแค่อันเดียวจาก2อันหรือ3อันเนี่ยเราจะเหลือแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะครับของเจ้าตัว APB03 ตัวนี้นะรวมถึงปลั๊กของมันเนี่ยฮะตัวขาของมันเนี่ยเป็นแบบ2ขาแบนแบบเนี้ยเวลาที่เราไปใช้งานต่างประเทศนะครับหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับและในส่วนของการชาร์จไฟนะครับเข้ากับตัว power bank ตัวนี้ทำได้ง่ายเพียงแค่เราเสียบไฟแบบนี้ครับเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะมันชาร์จให้เรา auto แล้วอันนี้แหละครับคือข้อดีเลยก็คือเราไม่ต้องไปนั่งหาหัวชาร์จหาสายอะไรมาเสียบเข้ากับ power bank ของเราแล้วเราแค่เสียบปลั๊กปุ๊บมันชาร์จได้เลยนะครับและไม่เพียงแค่นั้นเราสามารถที่เอาสายของมันที่แถมมาเนี่ยครับเอาไปชาร์จนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องไหนนะครับที่รองรับ Type C นะครับเพราะว่าสายตัวนี้แถม Type C เนาะเราก็เอามาใช้ได้เลยแบบนี้นะครับนี่เรียบร้อย เนี่ยก็ชาร์จไฟด้วยนะครับชาร์จไฟเข้าแบงค์ไปด้วยรวมถึงชาร์จไฟเข้ามือถือของเราด้วยอันนี้ก็ถือได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบการชาร์จกับมือถือรุ่นต่างๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นรุ่น iPhone 11 Pro Max นะครับผมเรามาลองทดสอบกับหัวชาร์จของเขาเองนะครับ ว่าจะวิ่งไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะชาร์จแล้วนะครับ 68% ดูที่ตัววัดไฟนะครับ ตอนนี้ไฟก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 13 นะครับ วัตต์นี่ฮะ 12 13 วัตต์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะฮะ 12 13 วัตต์ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับมาเป็นตัว ZMI APB03 กันบ้างนะครับ ว่ามันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ โอเคนี่ครับชาร์จเข้าแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวอ่านค่าครับปึ๊บนี่ฮะตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 13 วัตต์เหมือนกันนะครับนี่ฮะ12 13 วัตต์เช่นกันนะครับโอเคก็ถือว่าใช้งานกับ iPhone ที่รองรับเทคโนโลยี PD ได้นะครับ ตัวนี้โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวมือถือ Mi 10T Pro นะครับ ซึ่งรองรับเทคโนโลยี Quick Charge 4.0 นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองตัวอะแดปเตอร์ของเขาเองก่อนว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับฟึบ นี่ครับ นี่นะก็ขึ้นว่า Mi Turbo Charge นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูที่ตัววัดไฟนะครับนี่ฮะก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 26 27 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แกว่งอยู่ที่ประมาณ 25 26 27 นะ สำหรับแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 78-79% นะ โอเคครับ คราวนี้เราจะมาทำการเสียบกับตัว APB03 บ้างนะสำหรับเทคโนโลยีนะครับ Qualcomm Quick Charge เนี่ยเราต้องใช้นะครับช่องที่เป็น Type A แบบนี้นะ ถ้าเกิดเราไปใช้ช่อง Type C เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นชาร์จด่วนให้เรานะครับ เวลาที่เลือกใช้งานเนี่ยต้องเลือกให้ถูกช่องด้วยนะครับ เรามาเสียบกับตัว APB03 บ้างนะครับขึ้น Mi Turbo Charge เหมือนกันนะครับนี่นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับว่า มันปล่อยไฟอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 81% แล้วนะ ตัวนี้มันขึ้นเร็วมากนะครับเนี่ยตัววัตต์ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 22-23 วัตต์นะครับ เห็นไหมเอ่ยอันนี้ เนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ 21 22 วัตต์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ Quick Charge 4.0 กับเจ้าตัว Mi 10T Pro ตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบพร้อมกัน 2 ช่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เสียบตัวแรกก่อนนะครับ ก็จะขึ้นนี่นะครับ Mi Turbo Charge แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราเสียบ Type C ปึ๊บแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะทำการแชร์กันนะ จากชาร์จด่วนนะฮะ Mi Turbo Charge ก็จะเป็นแค่ชาร์จแบบปกตินะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวลองแกะออกนะครับ แล้วเสียบใหม่ให้ดูปึ๊บ เนี่ยก็จะขึ้นแค่กำลังชาร์จแบบปกตินะครับเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานนะครับการชาร์จด่วนของเทคโนโลยีเนี่ยต้องเสียบแค่ช่องเดียวนะถ้าเกิดเสียบพร้อมกัน2ช่องแบบนี้เนี่ยมันจะทำการแชร์กันนะครับ ต่อมานะครับมาลองตัวมือถือ Samsung นะฮะ Galaxy S20 FE กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเสียบไปปุ๊บ สำหรับ S20 FE นะครับจะขึ้นแค่ว่าชาร์จด่วนนะครับ แค่นั้นนะครับนี่ชาร์จด่วนนะครับในช่อง Type C นะ โอเคต่อมานะครับเรามาดูตัว Huawei Mate 30 Pro ดูบ้างนะครับว่าจะขึ้นแบบไหนนะครับปึ๊บ ก็จะขึ้นแค่กำลังชาร์จธรรมดาแบบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ช่อง Type A ดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาดู S20 FE นะครับว่าจะขึ้นยังไงนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นชาร์จด่วนอยู่นะครับ โอเคครับถัดมามาดูตัว Mate 30 Pro บ้างนะครับ ปั๊บ ถ้าเป็น Mate 30 Pro นะครับเรามาใช้กับตัวช่อง Type A ตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าชาร์จเร็วนะครับแต่ว่าจะไม่ขึ้น Super Charge นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว Samsung นะครับ ตัว S20 FE ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นแค่ชาร์จเร็วนะครับในช่อง Type A และ Type C นะแต่ถ้าเกิดเอามาใช้กับ Huawei นะครับที่รองรับ Super Charge เนี่ยอย่าง Mate 30 Pro ตัวนี้เนี่ยจะขึ้นแค่ชาร์จเร็วนะครับในช่อง Type A แต่ว่าในช่อง Type C เนี่ยจะขึ้นแค่ชาร์จธรรมดานะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับการชาร์จแบบเป็น power bank กันบ้างนะครับอันนี้ผมทดสอบกับตัว iPhone นะ ก็จะดูค่าวัตต์นะครับนี่เห็นไหมเอ่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 วัตต์นะครับมี max สุดอยู่ที่ประมาณ 14 วัตต์นะ กับแบตเตอรี่นี่ฮะประมาณนี้นะครับ 68% นะครับนี่13 วัตต์ 14 วัตต์นะครับ โอเคก็ตามสเปคมันเนี่ยถ้าเกิดใช้แบบนี้นะครับก็จะชาร์จได้อยู่ที่ 18 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือได้ว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลองเสียบนะครับรุ่นอื่นๆบ้างนะครับว่าจะขึ้นแบบไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองใช้ตัวสายตัวนี้นะครับเรามาดูว่า เจ้าตัวMi 10T Pro ตัวนี้จากปกตินะครับที่เป็นMi Turbo Charge นะครับถ้าชาร์จเป็น power bank ตัวนี้เนี่ยจะเหลือแบบไหนบ้างนะครับ โอเคนี่ครับก็จะเหลือแค่ว่าชาร์จด่วนเท่านั้นนะครับนี่นะครับลองดูตัว วัตต์นะครับว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัววัตต์ตัวนี้นะครับเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ตอนนี้14วัตต์15วัตต์นี่ฮะโอเคครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-15 วัตต์สำหรับแบตเตอรี่อยู่ที่ 82% แบบนี้นะครับก็ถือได้ว่าโอเคตามสเปคของมันอยู่นะครับ แล้วก็มาลองดู Samsung S20 FE บ้างนะครับปึ๊บนี่ครับก็ยังขึ้นว่าชาร์จด่วนอยู่นะครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูเจ้าหัวเว่ย Mate 30 Pro บ้างนะครับว่าขึ้นยังไงนะครับ ก็จะขึ้นนี่ครับ ขึ้นว่าชาร์จเร็วนะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีมือถือหลายๆเครื่องนะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung iPhone นะครับ หัวเว่ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง Xiaomi นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ กับเจ้าตัว ZMI APB03 ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงนะครับมันสามารถชาร์จกับ iPad ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบให้ดูตามนี้เลย นี่นะครับ แบตอยู่ที่ 78% นะครับ มาดูค่าที่มันวิ่งกันดีกว่าว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วัตต์ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 16 วัตต์นะครับนี่ฮะ 16 17 วัตต์นะครับ คราวนี้เรามาทดสอบกับตัว APB03 บ้างนะครับ ว่าจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้น โอเค คราวนี้มาดูที่ตัวกำลังวัตต์นะครับ นี่นะครับสำหรับค่าวัตต์ที่วิ่งได้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 22 วัตต์ 23 วัตต์นะครับ นี่ฮะลงมาอยู่ที่ประมาณ 21 วัตต์แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับตัวที่เราใช้เนี่ยคือหัวชาร์จนะครับ 18 วัตต์ของ Apple นะครับ มันก็ได้ max สุดที่ประมาณ 15 16 17 18 วัตต์ประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้นะครับมันสามารถปล่อยไฟได้สูงสุดถึง 45 วัตต์นะครับนี่ฮะแล้วก็ตัว iPad เนี่ยมันรองรับกำลังวัตต์นะครับที่มากกว่า 18 วัตต์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ตอนนี้เนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 22 วัตต์นะครับ เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะชาร์จนะครับกับ iPad ของเราได้เลยนะครับนี่ฮะสายที่แถมมาในกล่องของตัว APB03 เนี่ยก็สามารถใช้งานคู่กับ iPad แบบนี้ได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถที่จะใช้งานการชาร์จด้วยช่องเสียบสาย Type C แบบนี้ได้นะ แต่โน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้งานการเสียบแบบ Type C อยู่แล้วด้วยนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ41 42 วัตต์นะครับนี่ฮะ นะครับ41 42 วัตต์เห็นไหมเอ่ย โอเคเนี่ยฮะก็ขึ้นอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับว่ารับไฟสูงสุดได้เท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย max สุดอยู่แค่ 45 วัตต์นะ นี่นะครับ ตัวนี้ให้ดูนะว่าเราเสียบกับตัวนี้อยู่นะครับ โอเคก็สามารถที่จะชาร์จนะครับ อุปกรณ์ของเราเนี่ยได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายๆเลยพกพาตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องไปพกหัวชาร์จมือถือหัวชาร์จสมาร์ทโฟนหัวชาร์จ iPhone iPad อะไรพวกนี้ไม่ต้องเลยนะครับพก APB03 ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างครอบคลุมแบบนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ต้องการพกหัวชาร์จทีนึงเยอะๆแบบนี้นะครับเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนตามต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ ZMI APB03 ตัวนี้ครับตัวเดียวจบแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นได้ทั้ง power bank นะครับหัวชาร์จไฟบ้านนะครับรวมถึงมันยังรองรับการใช้งานเทคโนโลยีต่างๆได้อย่างครบครันนะไม่ว่าจะเป็น PD นะครับ Quick Charge 4.0 นะครับสามารถใช้งานได้ในตัวเดียวเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับราคาของเจ้าตัว APB03 ตัวนี้ไม่แพงเลยครับอยู่ที่ 999 บาทเท่านั้นนะครับถือได้ว่าเป็นได้ทั้งหัวชาร์จเป็นได้ทั้ง power bank นะฮะรองรับเทคโนโลยีต่างๆได้อย่างมากมายคุ้มไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว power bank ตัวนี้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย